ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยเป็นรายการที่สานสายใยระหว่างชาวมือบนกับ ชนมือล่างครับให้ทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้เราอยู่ที่มัสยิด นูรุรรอฮีมนะเป็นมัสยิดที่อยู่ในอำเภอชวายก็เรียกว่ามัสยิดใต้ที่นี่นะครับ พี่น้องเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะสำนึกรักบ้านเกิด เป็นความสำนึกที่ดีเมื่อเราจากถิ่นฐานเดิมไปอยู่ไกลๆเนี่ย แล้ววันหนึ่งเรารู้สึก เป็นห่วงเป็นใยคนที่อยู่ในท้องถิ่นบ้านเกิดของเรา กลับมา เมื่อไปประกอบสัมมาอาชีพที่ ได้รับความสำเร็จอัลลอฮ์ให้ริสกีรุ่งเรืองประสบความสำเร็จแล้ว สำนึกรักบ้านเกิดเนี่ยกลับมาดูแลพี่น้องในท้องถิ่นเขา ที่นี่อำเภอชวาย จังหวัดอ่างทองครับเป็น มัสยิดนูรุรอฮีมเป็นศูนย์กลางในการประกอบอามันอิบาดะห์อีกที่หนึ่งวันนี้มีพี่น้องมากันหลายท่านทีเดียว โดยฮัจญะโสภารัตนพิบาลและฮัจญีอิสมานบินซอและห์ฮัจญีมูซารุ่งโรจน์นะคุณมะลิรุ่งโรจน์สองพี่น้องนี้เขารวมตัวกัน นำสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้อง ชาวชวายแห่งนี้เรื่องราวเป็นยังไงรายละเอียดเป็นไงไปติดตามรับชมกันครับ
Isn't it so funny how we all walk around, never even thinking of the days under the ground? The drive and ambition taking over our lives. For this world, for the fame, for the power do we strive? Our minds made up, whatever it takes to feed the desires that this heart makes. Why don't we know? How do we stay within the boundaries of the right way? When we step out of our homes in the middle of the day, do we ever think when's the end of my stay? Someone dies in the news right in front of your face. Do we ever think when's my turn in the grave?
ในขณะนี้เนี่ยทางภัตตาคารสินธรสเต็กเฮ้าส์นะครับได้ดำเนินการนำปัจจัย นำ เงินและก็สิ่งของนะผลิตภัณฑ์จากสินธร มีซัพพลายนะฮะมามอบให้กับพี่น้องที่จังหวัดชวายแห่งนี้นะ นำโดยอิสมานบินซอและห์นะครับอายาโสภารัตนพิบาลนะฮะอายามาลิ รัตนพิบาลเพราะอิซามุซารุ่งโรจน์นะฮะวันนี้อาจารย์อิซาผู้เอี่ยมได้บรรยายให้ความรู้กันนะพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์เราขัดเกลาทำอย่างไร พี่น้องของเราหลายคนละหมาดอยู่แล้วแต่บางคนบางท่านก็อาจจะละหมาดน้อยไปหน่อยอาจารย์อิซาก็มาให้ความรู้แล้วก็เชิญชวนให้ไปสู่ความดีกันนะครับก็นี่เป็นงานของสินธรสำนึกรักบ้านเกิดพี่น้องทานไหลรินกับสินธรวันนี้มาที่มัสยิดนูรุรอฮีมอำเภอชวายนะฮะจังหวัดอ่างทองถือได้ว่าเป็นความดีที่พวกเราร่วมมือกันนะยาตีมทีวีก็นำเสนอตรงนี้เดี๋ยวคงจะให้ คุณอับดุลอาซิซบินซอและห์นะซึ่งเป็นบุตรชายฮัจญีอิสมาอิลนะได้คุยสักนิดหนึ่งเพื่อให้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนกว่าเดิมนะฮะครับเชิญฮะครับเป็นไงวันนี้มาในโอกาสอะไรเชิญฮะ
อ๋อได้ ครับ โอเคสามไมกุ้มครับก็วันนี้เนาะก็คือ
จะได้ยินชัดโอเค
เป็น เหมือนกับว่า เป็นโครงการเนาะทานไหลลินอย่างที่ป่าเขาบอกนะคือโครงการเนี้ยคือเรามีแจกวันเนี้ย
ครับ
ทั้งหมด200ครอบครัวนะฮะ
ฮะ
ก็จะมีเงินให้ครอบครัวละ500 บาท
ครับ
แล้วก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีโอกาสเราก็จะมาทำก็ต้องดูเรื่องตารางงานของเราด้วยซึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นโครงการต่อยอด ถ้าคนที่ตามมาจะรู้เลยว่าเรามีโครงการของเราเองคือว่า
อืม
สินธร for people อยู่
อืม
ก็คือสินธรกับประชาชนเนี่ยฮะคือเหมือนกับว่าเราเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์แต่ว่ามีโอกาสเราก็จะมาช่วยซึ่งมันเป็นโครงการที่ต่อยอดตั้งแต่มูโนะ
ครับ อืม
มาแล้วก็มาทางตรงนี้ซึ่งที่เราเห็น
พี่น้องส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชาชนที่นี่แล้วอยู่ในสถานภาพเป็นยังไงฮะ
คือที่เรามาเนี่ยเราก็จะเอาคนที่ว่าสถานภาพค่อนข้างยากจนคือเราด้วยที่ว่าตรงเนี้ยไปเป็นบ้านของคุณแม่เนาะเป็นบ้านเกิดคุณแม่ปุ๊บเขาจะรู้ว่าโอเคคนที่เราเวลาเราให้เนี่ยเราจะให้แบบว่าคนที่ว่าไม่มีจริงๆและมันทั่วถึงคัดสรรมาครับอย่างที่ว่าอย่างเนี้ยบางทีเป็นบ้านที่แบบว่าไม่มีทะเบียน
อืม อ่าครับ อืม ครับ คัดสรรมา อ่า อืม
เป็นตามชายคลองไม่มีเลขที่ต่างๆนานาเนี่ยตรงเนี้ยมาคือเราต้องคัดก่อนเราต้องอย่างแรกเลยเราต้องรู้จักคนในพื้นที่ก่อน
อืม
แล้วมันจะทั่วถึงซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมาแจกเนื้อแจกเงินตรงนี้ปกติเพราะว่าตรงเนี้ยที่เราเห็นคือบางทีเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นชาวพม่าก็มีที่ว่าเป็นมุสลิมแต่ว่าเพียงแค่ว่าเขาไม่มีทะเบียนบ้าน
อืมอืม
ตรงนี้ใช่ครับก็ฝากติดตามนะครับก็ทางสินธรก็ ถ้ามีเวลาเราก็จะ
ครับ
collab กับยาตีมดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืม อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ เรา โครงการนี้นะเป็นโครงการที่
ครับ
ฮะยีสแมนได้ดำริขึ้นมานะทานไหลรินกับสินธรวันนี้
ครับ ครับ
ไหลความดีเนี่ยไหลรินมาสู่พี่น้องจังหวัดชวาย
ครับ ครับ
นะจังหวัดอ่างทองที่ชวายแห่งนี้แล้วก็พี่น้องที่
ครับ
เข้าใจงานสินธรเนี่ยพี่น้องสามารถไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินธรมิตรซัพพลายที่อยู่ด้านล่างนะหรือสินธรปิ้งย่างด้านบนหรือสินธรสเต็กเฮาส์เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็มีทั้งถนนศรีนครินทร์แล้วก็สาขาทุ่งครุก็มีเป็นไงทุ่งครุเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ทุ่งคูตอนนี้ก็อิชาล้อประมาณน่าจะต้นปีมีบุฟเฟ่ครับอย่างที่ผมบอกว่ารายได้เราจะมีส่วนหนึ่งจากกำไรนะครับก็จะมาแบ่งให้ทางเนี่ยครับสังคมนะครับซึ่งเราทำมาก็โอ้ผมว่าเกือบ20
ครับ ครับ
ปีแล้วนะตั้งแต่เปิดมาใช่ครับยิ่งให้ยิ่งได้ครับผม
นานแล้วนานแล้ว ทางสินธรสเต็กเฮาส์เนี่ยนะครับร่วมกับมูลที่ศรัทธาชนมอบทุนการศึกษามากว่า 20 ปีพี่น้อง
ใช่ครับ
เป็นการทำดีที่ยาวนาน
ครับ
และเราก็รู้สึกอิ่มไปด้วย ต้องขอขอบคุณและขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้
ครับ
ครอบครัวสินธรเนี่ยได้อัลเลาะห์ได้บารอกะห์ได้รับความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีริสกีที่กว้างขวางยิ่งขึ้น
อามีนครับผม ครับ ครับผม
นะเรียกว่าขอดุอาให้มีโอกาสได้จ่ายซะกาตเยอะๆแสดงว่าถ้าจ่ายซะกาตเยอะเนี่ย
ครับ
รายได้ก็เยอะตาม
ใช่คือต้องบอกว่ามันยิ่งให้ยิ่งได้ดีกว่ามันเป็นการให้ที่ไม่สิ้นสุดเขาเรียกว่าการให้ที่ไม่ขาดทุน
ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วนะ ครับ อัลลอฮฺอักบัร ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ญะซากัลลอฮุค็อยรอนนะฮะติดตามงานสินธรกันต่อไปครับครับ
เนี่ยของจริงฮะ ครับผม ได้เลยครับทำไปกุ้มครับ
ถ้าเราได้ละหมาดตายไปอยู่ในกุโบก็สบายไม่ถูกสอบสวน นะไปวันกิยามัต ตาช่างของเราก็หนัก เพราะวันกิยามัตอัลลอฮ์ขึ้นตาช่างนะ ถ้าเราเนี่ยละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลาเนี่ย อาทิตย์หนึ่งรวมทั้งหมดมีกี่เวลา35 เวลา เราได้กี่เวลาได้วันศุกร์วันเดียว เวลาอื่นเราทิ้งหมดเลย อัลลอฮ์เอาขึ้นตาช่างข้างขวาได้1 เวลาข้างซ้ายได้ทิ้งไปเท่าไหร่34 เวลา ไม่ต้องตาช่างอัลลอฮ์เรา ตาช่างพวกเรานี่แหละ ถ้าตาช่างมันไม่ทำพิษซะก่อนนะ ไปคนละทางสองทางเลยงั้นวันนู้นอัลลอฮ์มีตาช่างช่างงานของเรา นะตาช่างของพระองค์นั้นเป็นตาช่างที่เที่ยงตรง นะเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนจงมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
วันนี้ทานไหลรินกับสินธรเนี่ยปกติเนี่ยทำทุกๆวันจันทร์ที่สินธรนะมอบปัจจัยมอบอาหารเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้านำสิ่งของวันนี้เนี่ยเหมือนกับอาจารย์โสภาสำนึกรักบ้านเกิด
ใช่
นะกลับมาบ้านแล้วเอาปัจจัยริสกีที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยมาแบ่งปันกับพี่น้องรู้สึกยังไงเป็นไงบ้างลองเล่าให้ฟังสิ
ใช่ โอ้ มันมีความรู้สึกว่าภรรยาของผมเนี่ย แม้จะไปอยู่ที่กรุงเทพแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะลืมชาวชวายได้
ครับ อัลลอฮ์
นะครับแล้วก็ครอบครัวของผมเนี่ยก็มีความสำนึก
อืม
ในการรักบ้านเกิดของเราด้วยถึงแม้ว่าผมจะเป็นเพียงแค่เขย
ครับ อืม
ที่มาเป็นเขยของชาวชวาย
ครับ
นะครับแต่ชาวชวายก็ให้การต้อนรับผมอย่างดี
อืม ฮะ
ทุกๆครั้งที่มาเนี่ย ก็มีการทักทายผม
อืม
บางครั้งเนี่ยก็เอาอาหารมาให้รับประทานบ้างหรือเวลาที่เขาไปกรุงเทพ
อ่า อืมเอาไปฝากนะเอาของไปฝากมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์
นะไป ก็เอาไปฝากเอาไปฝาก นะ นี่คือความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นกันอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยไอ้ทานไหลรินของเราเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นโครงการเหมือนกับวันแห่งความดีที่เรามีการบรรยายเนี่ยเราจะมีสองโครงการแต่เราก็จะ
อ่าครับ อืมอืม
อยู่กับทางยะตีมเนี่ยไปไหนก็ไปด้วยกันทานไหลรินเนี่ยนะครับ
อินชาอัลลอฮ์ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ยสนับสนุนทางยะตีมทีวีนะครับด้วยการช่วยเหลือหรือด้วยการบริจาคอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับเพื่อที่จะได้ให้
อืม
ยะตีมทีวีเนี่ยอยู่ไปได้นานๆแต่ยังไงก็ต้องอยู่ไปแล้วนะ
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
ใช่ไหมครับครับครับ
ขอบคุณทางสินธรขอบคุณแทนพี่น้องชวายนะที่ทางภัตตาคารสินธรสเต็กเฮ้าส์สินธรมิตรซัพพลาย เครือข่ายสินธรทั้งหลายได้ สำนึกรักบ้านเกิดทานไหลรินกับสินธรมาที่ชวายแห่งนี้อัลฮัมดุลิลละฮ์ฮะดีใจแทนพี่น้องชวายเนี่ยฮะพี่น้องดู
ครับ
คนยากคนจนคนด้อยโอกาสแล้วเขารู้สึกอิ่มไปด้วยเราเองก็อิ่มไปด้วยกับการที่สินธรเนี่ยนำสิ่งดีๆมามอบให้กับทั้งเงินแล้วก็สิ่งของนะรู้สึกดีเป็นมากเลย
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับผู้ชมรายการเรื่องของสินธรบ้างตรงนี้ครับเชิญนะ
พี่น้องนะครับ เราเนี่ย ก็มี ในเรื่องของรายการนะครับที่จะไปหลายๆที่
อืม ครับ
นะครับเรามาอยู่เป็นประจำ
อืม
ในส่วนของอยุธยาอ่างทองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืมอืม
สิ่งหนึ่งก็คือว่า ทรัพย์สินที่ได้มา
ครับ
เราก็คือเข้าสู่ทานไหลริน
อืม
นะครับกับสินธรเนี่ย
ครับ
พี่น้องไป ที่นั่งรับชมรายการยะตีมอยู่ทางบ้านเนี่ย
อืม
นะครับก็อยากจะบอกว่าให้ช่วยสนับสนุนขอดุอาให้กับสินธรเพื่อที่จะได้เป็นมือบนอยู่ตลอดไป
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานต่างๆนะครับหรือว่าไปรับประทานอาหารที่สินธร
ครับ อืม
เรามีนะครับในเรื่องของตอนนี้ผมออกนอกสถานที่แล้ว
ออก ไปบริการนอกสถานที่แล้ว
นอกสถานที่ออกแล้ว
โต๊ะกลมโต๊ะจีนออกข้างนอกสถานที่นะ
นะครับ ครับ ครับออกนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ตามมัสยิดนะครับใกล้ไกลเราไปหมดแล้วนะครับนี่คือในอีกช่องทางหนึ่งที่ขอริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ เยี่ยม ครับ
นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะฮะ
ต้องขอขอบคุณฮะยีอิสแมนนะที่ให้โอกาสพวกเราขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนแล้วก็ให้สินธรสเต็กเฮ้าส์เนี่ยเจริญก้าวหน้าอัลลอฮ์ทรงประทานริสกีที่กว้างขวางยิ่งขึ้นให้ยีแอนของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อามีน อามีน อามีน
อยู่กันนานๆอยู่ก็ทำความดีนานๆได้ทำความดีมากๆอินชาอัลลอฮ์นะอายุยืนยาวแล้วทำความดีกันมากๆขออัลลอฮ์ตอบแทนด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุม
อามีน ครับ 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 อามีนครับแต่อย่าลืมนะ
ไง
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธรครับ
นี่ชื่ออะไรนะ
ยามิลาค่ะ
ยามิลาเป็นไงตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
ค้าขาย
ค้าขายเป็นไงดีไหม
ไม่ค่อยดี
ไม่ดีเท่าไหร่นะไม่ดี
จ้ะ
สินธรนำสิ่งของนำปัจจัยมามอบให้เราเป็นไงรู้สึกยังไง
ดีใจค่ะ
นะ
ยังมาช่วย แบบ ของกินอะไรเงี้ยนะคะดีใจมากเลย
เหรออยากจะบอกอะไรกับเขาไหมฮะ
ก็ขอให้อัลเลาะห์ตอบแทน เขา <chuckles> ตอบแทนมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราค้าขายก็ไม่ดีเท่าไหร่นะลองเล่าให้ฟังนี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็สิ่งที่พี่น้องเข้ามารับเขาพูดยังไงกันบ้าง
ใช่ สิ่งเขามารับ เขาก็มีเขาพูดกันดีใจที่มาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามาบ่อยไหม
ก็มาช่วยบ่อยนะคะ ก็ดีใจมาก
ถ้าพูดอะไรพูดได้อยากจะบอกอะไรกับทางสินธรนะ
ก็ขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
ดูอาน
ที่ช่วยเหลือกัน
ขอรอ
ขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนเขาค่ะ
ชื่ออาบิดา เกาจารีค่ะ
เจอเคยเห็นกันไหม
เห็นในทีวีค่ะ
เหรออ๋อนะ
ดูประจำ
ดูประจำนะดูยาตีมประจำเลยอ๋อเหรอวันนี้เนี่ย
ค่ะ ดูค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรหรือเปล่าทำ
ไม่ได้ทำค่ะ เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานแล้วนะอายุมากแล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ 74
74วันนี้สินธรเขานำผลิตภัณฑ์สินธรนำปัจจัยนำอาหารข้าวสารเอาผลิตภัณฑ์เนื้อต่างๆมาให้เราเนี่ยรู้สึกยังไงอยาก
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แบบว่า ทุกคนในที่นี้ก็แบบว่าเขาก็อยากคอยความหวังแบบเนี้ย แบบพวกแจกๆอะไรพวกเนี้ย
เหรอ รอ คือพี่น้องเราก็ ขัดสนก็มีหลาย
ค่ะ มีค่ะ
บ้านไหมที่มาเนี่ยนะ
มีก็มีเยอะค่ะ
อยากจะบอกอะไรดูอาให้เขาหน่อย
<chuckles> ก็ขอดุอาให้เขาเพิ่ม อัลเลาะห์ให้เพิ่มริสกีเยอะๆ
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์
อา
Isn't it so funny how we all walk around, never even thinking of the days under the ground? The drive and ambition taking over our lives. For this world, for the fame, for the power do we strive? Our minds made up,
วันนี้ก็ได้มา
whatever.
เยี่ยมที่บ้านเกิด เพราะว่าอัลเลาะห์ได้ให้ริสกีเรา เราก็จะเอามาแบ่งปันกับพี่น้องที่ยากจนแล้วก็เด็กกำพร้า แต่ละครั้งที่เรามาเราก็จะเอามาแจกเอาผลิตภัณฑ์มาแจก ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ ก็ได้มาจากริสกีของอัลเลาะห์ที่ให้กับเรามา เราก็เอามาแจกให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน1 ปีเราก็ จะเอามาแจก ตามความสามารถที่เราเอามาให้ได้
อันนี้ฮัจยามะลิรัตนพิบาล
ครับ
วันนี้คือมีทานสิน้ำใจไหลยิ้มจากสินธรมาให้บ้านเกิด
ครับ
คือบ้านเกิดเราก็รู้ว่า บางคนก็ไม่ค่อยจะมี บางคนก็ประมาณว่าก็พอมี แต่ส่วนที่ไม่มีก็เยอะมาก วันนี้เราจึงนำอาหารทุกอย่าง ข้าวของนี้เอามาให้
ดีใจไหม
ดีใจไหมคะ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกว่ามันสดชื่นแล้วก็ มันภูมิใจมันรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันตื้นตันที่เห็นเขามานั่งรอกันแล้วมันอัลฮัมดุลิลละห์
ก็หลายท่านเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสไปทุกคนเลยเขาได้ทั้งสตางค์ได้ทั้งของได้ทั้งข้าวคือเขาก็ไปต่อในครอบครัวเขาได้อีกเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางร่วมมากับ ภัตตาคารสินทองสินธรสเต็กเฮ้าส์นะครับ ซึ่งภัตตาคารสินธรเนี่ยเขา เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนที่นี่ฮะเป็นคนชวัย จังหวัดอ่างทอง และเขาก็ไปประกอบธุรกิจที่กรุงเทพนะครับ จนอัลเลาะห์ประทานความเมตตาเขาร่ำรวยมีริสกีมากมายนะครับ ทำให้เขามีความคิดว่าพี่น้องร่วมสังคมในบ้านเขาตอนเขาเด็กๆเนี่ยมันอยู่กันด้วยความยากจนนะครับ และเขาก็ได้นำสิ่งของนำปัจจัยชีพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องข้าวสารอาหารแห้งนะครับ รวมทั้งเงินด้วยนะครับ มาบริจาคให้กับพี่น้องชาวชวัย นะครับจำนวนก็แหมประมาณ 200 กว่าท่านนะครับ200 กว่าท่าน ซึ่งก็ จะเห็นว่าพี่น้องของเราแต่ละคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมาก เพราะว่าได้รับความ อนุเคราะห์นะครับ ในเรื่องอาหารการกินในเรื่องปัจจัย 4หนึ่งในปัจจัย 4 นั่นก็คืออาหารการกินแล้วก็ เงินทองนะครับ เขาสามารถที่จะ นำไป ใช้ในภารกิจจำเป็น ของเขาได้นะครับ และ เราก็ได้ถือโอกาสมาร่วมกับเขาด้วยนะครับมาร่วมในกิจกรรมอันสำคัญนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าพี่น้องมีความสุขมากนะครับ มีความ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายพูดคุยกันนะครับ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของสังคมด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าดีใจครับที่สินธรเนี่ยมี จิตใจที่งดงามนะครับ เมื่ออัลเลาะห์ประทานความเมตตานะครับ ความโปรดปรานให้เขาได้ เป็นผู้ที่ มีฐานะการเงินดีนะครับ มีฐานะร่ำรวยเป็นชาวมือบน และเขาก็ได้ มีเห็นความสำคัญว่า ยังมีชาวมือล่างอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังต้องการความช่วยเหลือ และสินธรก็ได้นำ เอาปัจจัยยังชีพนะครับ มามอบให้กับพี่น้อง ที่ชวัยแห่งนี้ครับ
Isn't it so funny how we all walk around, never even thinking of the days under the ground? The drive and ambition taking over our lives. For this world, for the fame, for the power do we strive? Our minds made up, whatever it takes to feed the desires that this heart makes. Why don't we know? How do we stay within the boundaries of the right way?
When we step out of our homes in the middle of the day, do we ever think, when's the end of my stay? Someone dies in the news right in front of your face. Do we ever think, when's my turn in the grave? To read all the tales of the kings of the past.
อินนามัลมุมินูนะอิควะห์แท้จริงผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน ความรักความห่วงใยความปรารถนาดีมีต่อกันและกันนั้น ทางภัตตาคารสินธรสเต็กเฮ้าส์ได้นำทานไหลรินกับสินธรเนี่ยมาสู่พี่น้องของเขาที่ ชุมชนมัสยิดนูรุตรอฮีม แล้วก็ทางชวัยแห่งนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนรู้สึกอิ่มไปกับเรา ด้านหลังผมนี่นะฮะนี่คือชายแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าผมนี่มัสยิดนูรุรอฮีมนะฮะซึ่งเป็นสุเหร่าใต้พี่น้องชวัยจะรู้จักดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกถึง สำนึกรักบ้านเกิดที่ทางภัตตาคารสินธรสเต็กเฮ้าส์ฮัจญะโสภา รัตนพิบาลและฮัจญะมะลิเนี่ยนะครับได้นำสิ่งดีๆ มามอบให้กับ พี่น้องชาวชวัยแห่งนี้อัลฮัมดุลิลละฮ์ฮะต้องขอขอบคุณทางภัตตาคารสินธรสเต็กเฮ้าส์ที่นำสิ่งดีๆมาสู่พี่น้องของเขา และพี่น้องแต่จะใช้บริการไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ของสินธรมิตรซัพพลายก็ดี ผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนเนื้อต่างๆ หรือแม้แต่ถ้าจะทำอาหารบุฟเฟ่ปิ้งย่าง หรืออาราคาสของสินธรสเต็กเฮ้าส์นั้นก็ไม่ธรรมดาตรงนี้นะฮะสามารถไปร่วมสนับสนุนอุดหนุนกันได้ เราเห็นถึงสิ่งที่เขา พอได้มีปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้มา แล้วเขามาแบ่งปันให้กับพี่น้องเขารู้สึกดีแล้วก็อิ่มไปกันด้วยกับเขาอัลฮัมดุลิลลาฮ์ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทน ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนสินธรนะฮะและโครงการทานไหลรินกับสินธรจะกลับมาพบกับพี่น้องไหนนะฮะในโครงการ บ้านนี้มีคนห่วงใยในรายการนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะได้มีโอกาสกลับมาตามลำดับ จากไปกับสายน้ำเจ้าพระยาที่ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วนะฮะไม่ทราบว่าปีนี้จะต้อง น้ำจะต้องอพยพกันอีกหรือเปล่านะฮะแต่ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้พวกเราได้ปลอดภัยจาก อุทกภัยต่างๆด้วยนะครับ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ พี่น้องสามารถร่วมบริจาคให้กับเด็กกำพร้าด้านล่างนี้ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ครับลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า